Dspeed ครบเครื่องเรื่องยนตรกรรมทาง Dailynews Online นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันลำยองปกป้องค่ะ และเราอยู่กันในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 มาอยู่กันที่บูธของมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยนั่นเองนะคะ
Is our global strategic model and the number one selling product in our current lineup. Out of all the markets, the Triton is sold the most here in Thailand. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thank you for coming to the Mitsubishi Motors booth. At Mitsubishi Motors, we produce cars. We have built on Mitsubishi Motors' strengths, including steering stability and off-road capability, to develop production.
ปีนี้มิตซูบิชิมีการแบ่งโซนออกเป็น 3 โซนนั่นเองนะคะ โซนขวามือก็จะเป็นโซนเทคโนโลยี ส่วนโซนนี้เป็นโซนมอเตอร์สปอร์ตนะคะ ส่วนซ้ายมือจะเป็นโซนไลฟ์สไตล์นะคะมิตซูบิชิ Triton ที่ไปแข่งขันและชนะเลิศมาแล้วในรายการเอเชียครอสคันทรีแรลลี่ปี 2022 ลุยแค่ไหน Triton คันนี้สามารถฝ่าตะลุยและเอาชนะมาในที่สุดค่ะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบทุกอย่างที่เป็นแบบเดิมๆ ไม่ได้มีการปรับแต่งนี่คือเวลาแข่งจริงเนี่ยใช้ฟังก์ชันอุปกรณ์ต่างๆ เป็นมาอย่างนี้เลยนะคะ มาถึงรุ่นนี้ค่ะเป็นโซนของเทคโนโลยีนะคะ กับตัวนี้ Pajero Sport Elite Edition นะคะ แล้วก็รถคันนี้ถ้านั่งแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องความไม่สะอาดปลอดภัย เพราะตัวนี้จะมี Nano X นะคะ จะมีคุณสมบัติเกี่ยวกับกลิ่นไม่พึงประสงค์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถจัดการได้หมด มาอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะคะ เทคโนโลยีความสะดวกสบาย นั่นก็คือเบาะสะท้อนความร้อนเขาการันตีว่ามันสะท้อนความร้อน Mitsubishi Outlander PHEV นะคะ รถ Plug-in Hybrid ของ Mitsubishi เพราะรถคันนี้จะมีความฉลาดสมมุติถ้าเราขับรถขนาดนี้ความเร็วขนาดนี้ ระบบมันจะตัดให้คำนวณให้อัตโนมัติเลยว่าควรจะใช้ระบบไหน ใช้ระบบไฟฟ้าหรือน้ำมัน หรือว่าจะเป็น Plug-in Hybrid นะคะ Mitsubishi Xpander Cross ซึ่งปรับโฉมใหม่ล่าสุดใส่เทคโนโลยีเข้าไปลุยได้ทางโค้งก็มั่นใจ ขับสบายนั่งสบาย รถคันนี้สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่จักรยานไปแคมปิ้ง ไปปั่นจักรยาน แล้วก็กางเต็นท์บนหลังคา Concept car มิตซูบิชิ XRT Concept นะคะ ยังไม่บอกกันละกันว่ารถคันนี้สเปคเป็นยังไงบ้าง ให้ไปเดาเอา แล้วก็กลางปีนี้ก็จะเห็นเขาเป็นรูปเป็นร่าง และอาจจะได้เป็นเจ้าของด้วยนะคะ
โดยแคมเปญในงานนี้นะคะก็จะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 1.79% ค่ะสำหรับ 48 เดือนนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆ แคมเปญสำหรับช่วง launching นะคะ จองวันนี้แถมเก้าอี้โคแมน 2 ตัวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการพาชมบูธมิตซูบิชิในงานบางกอกมอเตอร์โชว์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในรายการ Dspeed ครบเครื่องเรื่องยนตรกรรมค่ะ